ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวผมส่งเดินทางต่อนะพี่เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้รู้ว่าล่อนเล่ ทุกคนมันมีปัญหาชีวิตด้วยกันทั้งสิ้น ล้วนแตกต่างกันไปเห็นผมอย่างนี้นี่ปัญหาผมก็เยอะแยะมากมาย
พอดี
สวัสดีครับทุกท่านครับมีมาแต่ไซอีกหนึ่งลายนะครับมาทุ่งนาผม นะครับเห็นลูกชายวิ่งมาบอกว่าพ่อครับมีมาแต่ไซอีกมาผมก็เลยสอนให้ลูกรู้จักมีน้ำใจ ให้ผู้คนตกทุกข์ได้ยากนะครับเอาน้ำมาให้เขาด้วยผมก็ยังไม่เห็นหน้าหรอกครับ มาถึงไหนอีกเนาะนี่เนาะ อ๋อเชิญเชิญเชิญมันแดดเขาห่มพี่ ขาบดีป่ะครับ
ครับแข้งขาอ่อนแรงครับ
แข้งขาอ่อนแรง
ครับมีบัตรพิการครับ
โอ้ยแข้งขาอ่อนแรงมาจากไหนเนาะนี่เนาะ
เส้นเลือดสมองตีบ
เส้นเลือดสมองตีบแข้งขาอ่อนแรง พิการ อ๋อเชิญเชิญเชิญ
ไอดอลผม ติดตามมา
เชิญเชิญมาเข้าร่มพี่เข้าร่มมา
เกิด15
มาเชิญเชิญเชิญมา
ขอบคุณมากครับ
มาจากที่ไหน เอาน้ำหน่อยลูกเอาน้ำมาให้ลุงหน่อย กินน้ำแล้วหลานเอาน้ำให้
ผมครับ ผม
มาจากที่ไหนครับ
มันเกิดอยู่โคราชครับ
กล้องไม่ใกล้
ผมมีลำเนาโคราชครับผมปักธงชัยครับ
ปักธงชัย
ครับปักธงชัย
จะไปไหนครับ
ผมมา อาศัยอยู่ที่วัดนายมตั้งแต่วันที่6 กุมภาพันธ์เดือนที่แล้ว
วัดไหนนะ
วัดนายมเทศบาลตำบลนายม
ตำบลนายม
อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ
อำเภอเมือง
ครับ
อะไรนี่ อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ
ครับ
และยังไงต่อ
ก็พอดี
ก็เข้ามาใกล้
ทราบ พอดีรู้ว่า เคยเป็น คนที่ผมรู้จักมาบวชอยู่ที่นี่
อืม
เป็นบ้านเกิดท่านนะครับ
อืม
30 กว่าปีไม่ได้เจอกันผมก็เลยมาเยี่ยม
อืม
ผมพูดแบบไม่อายนะครับลูกผู้ชายคือผมละเล่ครับตอนนี้
อืม ล่อนเล่
ครับ
ล่อนเล่ไปเรื่อย
นอกจาก จบเรื่องของปีนี้คือเรื่องที่เรื่องทางมรดกแม่แต่คราวนี้ว่า
อืม
แม่ผมจำอะไรไม่ได้มา4 ปีแล้วน้องสาวผมยึด
อืม อืม
อันนี้พูดออกแต่หน้ากล้องนะครับสื่อในประเทศ
อ่าอ่า
ช่วยผมด้วยใครช่วยได้ช่วยผมด้วยนะครับ
อ่าอ่า
คือน้องสาวผมทำกินทำอะไรหมดเขาบอกมีปัญญามึงก็ทำมาเขาไม่ดูแลผมเลยผมพิการครับ
อืม
เบี้ยเดือนละ 800
อยู่ที่ไหนน้องสาวอยู่ที่ไหน
ปักธงชัยครับ
ปักธงชัยแล้วไม่กลับบ้านปักธงชัยอ่ะพี่
ก็เนี่ยผมอยู่ไม่ได้ครับทะเลาะกันลงไม้ลงมือกันตั้งแต่ปี64
อืม อืม
ครับ
อยู่ไม่ได้ก็เลยล่อนเล่ไปเลย
ครับ
แล้วนี่เดินทางมาจากอำนาจเจริญหรือมาจากไหน
ครับมาผมมาอยู่ที่อำนาจเจริญวันที่6อยู่ที่วัดนายมครับ วัดนายม
กินข้าวมายังเนี่ยพี่
อย่าง
อย่างเนาะเดี๋ยวผมจัดข้าวให้กินเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเอาข้าวให้กินแล้วก็เดี๋ยวส่งเดินทางต่อ เดี๋ยวส่งค่ารถนั่งรถไปในตัวอำเภอ เพราะที่นี่ผมไม่มีที่พักไม่มีงานอะไรทั้งสิ้นเนี่ยผมก็เลยจะออกไปธุระของครอบครัวแล้วนี่ไม่มีใครอยู่ทุ่งนาแล้วมีแต่ลูกน้องมาแต่ไสอีกที่ไอโจเนี่ยไอเนี่ยก็มาแต่ไสอีกนะครับเด็กกำพร้าคนหนึ่งนะครับนี่
เห็นครับเห็นเคยเห็นหน้าเคยติดตาม
ยังอยู่ผมยังเลี้ยงดูอยู่อย่างดีมึงทำหน้าที่อะไร
กวาดปูหญ้าแล้วก็เฝ้ายาม เมื่อก่อน
กวาดปูหญ้าแล้วก็ยาม
ผมเคยดูเมื่อก่อนผมดูแกมาอยู่ครั้งแรกอยู่คอกวัว
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวผมส่งเดินทางต่อนะพี่เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้รู้ว่าล่อนเล่ ทุกคนมันมีปัญหาชีวิตด้วยกันทั้งสิ้น ล้วนแตกต่างกันไปเห็นผมอย่างนี้เนี่ยปัญหาผมก็เยอะแยะมากมาย
พอดีมันอย่างนี้ครับ
ก็เหมือนปัญหาณเวลานี้แหละที่ผมจะต้องหาข้าวให้พี่กินเนี่ย เนี่ยก็คือปัญหาชีวิตผมละเข้าใจไหม พี่เข้ามาผมก็จะไม่ใช่ว่าจะทิ้งก็ปล่อยให้ เดี๋ยวให้กินข้าว
ครับ
พ่อเดี๋ยวฝากไปลงบขสหน่อย พอดีเลยรถพ่อกับแม่ผมมาพอดีพ่ออย่าเพิ่งกลับไปบอกปู่กับย่าอย่าเพิ่งกลับเดี๋ยวให้ลุงกินข้าวก่อน เดี๋ยวให้ลุงไปส่งลุงที่บขสหน่อยเดี๋ยวพ่อจะส่งค่ารถ ก็เอาเป็นงี้เบื้องต้นผมก็ต้อนรับและให้กำลังใจ
ครับ
เดี๋ยวก็กินข้าวกินน้ำเดี๋ยวพอดีแหละรถคุณพ่อคุณแม่ผมจะกลับไปในตลาดเดี๋ยวให้ท่านไปส่งขึ้นรถแล้วพี่เดินทางไปไหนต่อก็ว่าไปตามชีวิตพี่เดี๋ยวผมให้ค่าน้ำมันรถนะพี่เนาะ
ขอบคุณมากครับ
นะครับชีวิตคนเราล้วนแตกต่างกันมีอะไรอยากจะพูดไหม
คือ
อยากจะพูด
มันมีพอดี ผมเงินคนพิการผม ทุกปกติแล้วจะออกทุกวันที่10ของเดือนแล้ววันนี้สิทธิ์มันตรงกับวันอาทิตย์
อืม อืม
ก็ล่นหมอวันที่8วันนี้หมอประกันสังคม
อืม
ซึ่งผมก็พูดไปตรงนี้นะคือประกันทางประกันสังคมที่ผมยื่นเรื่องนะแล้วก็ทุกคนที่ยังไม่ทราบว่า
อืม เข้าไม่ใกล้หน่อยไม่ได้ยินเสียงเขา
ประกันสังคม
อืม
ที่ตัวเองขาด
อืม
ตอนนี้ประกันสังคมที่ขาดแล้วแล้วก็พิการสามารถไปยื่นเรื่องได้ที่ประกันสังคมจังหวัดนั้นๆที่เราอยู่
โอ้เป็นข่าวสารที่ดีเป็นข่าวสารที่ดี
ครับ ครับซึ่งผมก็ได้สิทธิ์เพราะว่าคุณหมอก็จะนัดผมตรวจมาพรุ่งนี้ที่แต่ตรวจจังหวัดใครจังหวัดมันซึ่งผมก่อนนครราชสีมา
อืม อืม
ก็ตรวจโรงพยาบาลมหาราชวันที่ 7หมอนัดตรวจ
อืม
นะครับก่อนเที่ยง
ไปบอกปู่ย่าเดี๋ยวรอก่อนนะลูกอย่าเพิ่งกลับ
ตรวจเสร็จปั๊บก็คือ คุณหมอวินิจฉัยว่าเรา
เดินไปบอกเลยลูกเดินไปบอก
ทุพพลภาพ 35% หรือ 50% มันจะมีผล ทางประกันสังคมเขาจะได้ครับ
อ่ะโอเคขอบคุณมากพี่ข่าวสารดีอ่ะเป็นว่าเดี๋ยวยังไงก็เดินทางต่อนะพี่นะเดี๋ยวผมจะต้องออกไปภารกิจของผมแล้วครับขอเป็นกำลังใจทุกท่านครับทุกชีวิตล้วน มีเส้นทางชีวิตแตกต่างกันมีปัญหาเยอะแยะมากมาย ไม่ต่างกันครับขอทุกคนสู้ๆนะครับส่วนพี่ชายคนนี้เดี๋ยวผมเอาข้าวเอาน้ำให้พี่แกทานแล้วก็เดี๋ยวส่งแกเดินทางต่อครับสวัสดีครับ
เพิ่งมาเจอครับ